สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่หนิงจะชวนเพื่อนๆมาบำรุงต้นไม้กำจัดศัตรูพืชในดิน แล้วก็เชื้อราในดินโดยวิธีง่ายๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำสูตรกำจัดกันเลยค่ะ พี่หนิงก็จะใช้สิ่งนี้เลยนะคะเพื่อนก็คือสารส้ม สารส้มเนี่ยไม่ใช่ว่าจะช่วยให้ทำน้ำหายขุ่นได้อย่างเดียวนะคะ เขายังจะช่วยนะคะในช่วยการกำจัดศัตรูพืชในดิน แล้วก็เชื้อราในดิน ได้ดีอีกนะคะ เพราะสารส้มเนี่ยเขาจะมีสารที่จะช่วยกำจัดเชื้อรา เพื่อนๆนำสารส้มบดให้ละเอียดแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใช้น้ำประมาณ 1 ลิตรนะคะ แล้วสารส้ม บดละเอียดแบบนี้ประมาณ ช้อนกาแฟแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ใส่ไปในน้ำแล้วก็คนให้ละลายนะคะ ประมาณ 10 นาที ค่ะปล่อยทิ้งไว้ 10 นาทีให้สารส้มละลายกับน้ำก่อน สารส้มจะมีสารนะคะ สารโพแทสเซียมนะคะ จะช่วยให้กำจัดเชื้อราในดิน แล้วก็ศัตรูพืชได้อีกนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรานำไปรด ต้นไม้ของเราได้เลย เราจะใช้ 3 วันต่อครั้งนะคะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะกำจัดศัตรูพืชแล้วก็เชื้อราในดิน ค่ะสูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนๆมีสารส้ม ก็นำสามารถมากำจัดศัตรูพืช กันได้เลยนะคะ ใช้ 3 วันต่อ 1 ครั้งนะคะเพื่อนๆสูตรนี้ ค่ะคลิปนี้นะคะพี่หนิงก็ใช้วิธีแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ได้ผลยังไงช่วยคอมเมนต์บอกพี่หนิงด้วยนะคะ สารส้มกำจัดศัตรูพืชค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องสุขกับการปลูกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ